สำหรับตอนนี้ก็มาถึงหัวข้อที่ สิบสอง นะคะกันแล้วค่ะ ก็คือเรื่องของยิมุนะคะ หรือว่าภาระนั่นเองค่ะ ไปที่ไวยากรณ์ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ไวยากรณ์ตัวแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ นานินานิ なくてはいけない นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าไม่ ทำ verb นี้นะคะ ไม่ได้ หรือว่าพูดง่ายๆคือต้องทำจุดๆๆนั่นเองค่ะ วิธีการนะคะ ใช้รูปประโยคนี้ก็คือนำกริยาในฟอร์มนะคะ มาตัดอีตรงท้ายท้ายรูปในนะคะ ทิ้งไปนะคะ แล้วก็บวกด้วย くてはいけない นะคะ ก็จะกลายเป็นต้องทำข้างหน้านะคะ อย่างเช่น 食べなくてはいけない ก็จะมีความหมายว่าต้องกินนะคะ หรือว่า 手を洗わなくてはいけない ก็จะมีความหมายว่าต้องล้างมือนะคะ ทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเคยรู้จักไวยากรณ์ なければならない มาก่อนนะคะ ตัวนั้นก็จะแปลว่าต้องเหมือนกัน ทีนี้ความแตกต่างของสองตัวนี้นะคะ ก็คือ なくてはいけない เนี่ย เอ่อ ส่วนมากมักจะใช้กล่าวถึงในเรื่อง เรื่องราวที่เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะแล้วก็
มาสองฟัง
ลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนมากประธานในประโยคเนี่ยมักจะถูกละไว้นะคะ
งานเนี้ย บ้านไก่มีข้อสงสัย
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่า
ไก่ทำคอมเมนต์ไว้แต่ไม่มีเขียนคอมเมนต์นะ
คำประโยคไหนที่ไม่มีไม่มีประธานในประโยคจะต้องเป็น なくてはいけない เสมอไปนะคะ ก็ให้ดูบริบทด้วยนะคะ
คือข้องใจแต่ว่าไม่รู้จะเขียนยังไงจะก๊อปปี้ก็ไม่ได้ไง
ไปดูตัวอย่างประโยคประโยคแรกกันก่อนเลยค่ะ 寝る前に彼女に電話をかけなくてはいけません。
คือไม่ชัวร์แต่ถ้าอย่างเงี้ยบางก็บอกบางก็ดูได้แต่ว่าถ้ามั่นใจว่าแปลถูกก็ไม่มีอะไรมันคือข้อสงสัยของไก่ไงว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกับแปล
寝る前に彼女に電話をかけなくてはいけません。ก่อนนอนเนี่ย ต้องโทรหาแฟนก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมคะต้องทำแต่ว่าเป็นเรื่องของเขาคนเดียว
คืออาจจะว่ามันแปลเหมือนใช่หรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ถ้าอันไหนเขียนได้จะเขียนให้
นะคะไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นส่วนรวมอะไรนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูอีกประโยคนึงค่ะ
แล้วก็ใช้ไฟล์นี้เลยนะเพราะว่าจะจำได้
用事があるので今日早く帰らなくてはいけません。用事があるので今日早く帰らなくてはいけません。นะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าเนื่องจากมีธุระนะคะ วันนี้ก็เลยต้องกลับเร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลที่พูดอีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างประโยคตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ในไวยากรณ์ตัวนี้กันนะคะ 毎日朝ごはんを作らなければなりません。毎日朝ごはんを作らなければなりません。ค่ะ สำหรับประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า ทุกวันเนี่ยก็จะต้องทำอาหารเช้านะคะ อันนี้ก็หมายถึงผู้พูดเอง เป็นหน้าที่ของผู้พูดเองนะคะ